สวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์จะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาเตรียมตะไคร้กันก่อนนะครับตะไคร้เราหั่นหัวทิ้ง ลงไปแล้วก็ ยังมีสีม่วงๆอยู่ถือว่าใช้ได้ ขานะครับบอก บอกเปลือกมัน อืม แข็ง หอมแดงครึ่งแค่ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นน้ำมะนาวนะครับ พริกจินดาแดงแล้วก็พริกเขียวใส่ลงไป ตำครับ ต่อไปก็เห็ดนะครับวันนี้เราใช้เป็นเห็ดนางรมปกติใช้เห็ดฟางนั่นแหละครับแต่ว่าเห็ดฟางเนี่ยมันหาซื้อยาก หาซื้อยากหน่อยครับ หั่น แบบนี้นะครับไปเรื่อย อุ้ยอื่นระวังโดนมือด้วยนะครับ วันนี้คอปเตอร์นะครับใช้เป็นกุ้งก้ามกรามครับคอปเตอร์ก็จะตัดหนวดทิ้งนะครับคอปเตอร์จะไว้ ไว้กล้ามมันนะครับมันจะได้สวยๆตอนเสิร์ฟนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ตัดทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร นี่นะครับใช้ได้ ตอนนี้คอปเตอร์เตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำกันแล้วครับ เอ่อ ต้มยำของคอปเตอร์วันนี้นะครับจะไม่ปกติครับเพราะว่าคอปเตอร์เนี่ยไปดูเชฟต้นมา น่า อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับอันนี้น้ำมันพริกเผานะครับ ใส่ลงไป ว้าวโหสีสวย สีส้มเดี๋ยวคอปเตอร์ก็จะใส่สมุนไพรของคอปเตอร์ลงไปครับหอมแดงข่าตะไคร้ใส่ลงไป เอาไปผัดเลยครับ เครื่องเทศพวกนี้นะคะถ้าไม่โดนความร้อนเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันจะหอมสู้แบบ โดนความร้อนไม่ได้ครับ ใส่พริกแห้งลงไปนะครับ ตอนนี้สมุนไพรของคอปเตอร์เริ่มขึ้นสีแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ สามารถใช้น้ำสต๊อกไก่ก็ได้นะครับแต่ว่าคอปเตอร์ไม่มีคอปเตอร์ก็เลยใช้เป็นน้ำสต๊อกหมูแทนครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่าได้นะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับ น้ำปลา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ กุ้งกล้ามกรามลงไป พอใส่กุ้งลงไปเนี่ยอย่าคนนะครับ กดลงไปเฉยๆ ถ้าเราคนเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวครับ เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปครับ อืม รสชาติได้ละ แล้วก็ปิดเตานะครับ แล้วก็ พริกของเราที่เราตำไว้นะครับแล้วแต่ชอบ คนไหนชอบ เยอะเท่าไหนก็ตักได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับขั้นตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ โอเค อีกนิด แล้วก็ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะครับก็ตามด้วยนมข้นจืดครับ อืมนี่ครับต้มยำน้ำข้นของแท้อร่อยสุดๆไปเลยครับอันนี้อือหือไปจัดจานกันเลยครับ นี่ครับอือหือ นี่แหละ โหทำไมมันแบบน่าทานขนาดนี้ปิดท้ายด้วยน้ำมันพริกเผานะครับนี่หู โอ้โห โอ้โห อือหือสวยมาก ถึงเวลาชิม อือหือ เดี๋ยวมาชิม ตัวน้ำซุป อืมอร่อย อืม อร่อยมากเลยครับอืมอันนี้เข้มข้นมากเลยครับ ส่วนกุ้งเนี่ย มันน่าจะอร่อยแล้วแหละแต่ว่ามันกินยากนิดนึงเพราะว่าคอปเตอร์ไม่ได้ปอกเปลือกก่อนนะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์จะเอาไปแกะเปลือกแล้วค่อยกินน่าจะอร่อยน่าดูเลยครับ แต่เมนูเนี่ยก็อร่อยอีกเมนูนึงนะครับ ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะครับบ๊ายบาย